หากคาวานี่ไม่อยู่ 5 หัวหอกดังที่แมนเชสเตอร์อาจซิวตัวมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ 5ดาวยิงผีอาจดึงเสริมทัพ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจต้องลงทุนซื้อกองหน้าเข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเพราะณเวลานี้ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าเอดินสันคาวานี่หัวหอกจอมเก๋าชาวอุรุกวัยจะอยู่กับทีมต่อหรือไม่ และนี่คือ 5 ดาวยิงที่น่าสนใจสำหรับทีมของกุนซือโอเล กุนนาร์ โซชา ถ้าหากเอดินสันคาวานี่เลือกโบกมือลาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดหลังจบฤดูกาลนี้ โดยอ้างอิงจากเดอะซัน 1. เออร์ลิง บรอสฮาลันด์จากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ เป็นดาวยิงสุดฮอตที่หลายๆสโมสรยักษ์ใหญ่หมายปองโดยฮาลันด์มีค่าสัญญาอยู่ที่65ล้านปอนด์ประมาณ 2,729 ล้านบาทแต่เรทนี้มีผลบังคับใช้ในช่วงซัมเมอร์ปี 2022 ดังนั้นหากสโมสรใดต้องการตัวยอดดาวยิงทีมชาตินอร์เวย์ในวัย 20 ปีเร็วกว่านั้น จำเป็นจะต้องทุ่มเงินไม่น้อยกว่า100ล้านปอนด์ประมาณ 4,350 ล้านบาทอย่างแน่นอน ซึ่งสโมสรระดับปีศาจแดงมีกำลังเงินมากพอที่จะสู้กับเชลซีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเรอัลมาดริดอยู่แล้วถ้าหากจำเป็นจะต้องทุ่มจริงๆพวกเขาก็สามารถทุ่มได้นะครับและก็เชื่อว่าฮาแลนด์มีชื่ออยู่ในลิสต์อันดับต้นๆที่โอเล กุนนาร์ โซชาเล็งเอาไว้ 2. อันเดร ซิวา ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต หากต้องการทางเลือกในราคาที่ย่อมเยาและเบากว่าเออร์ลิง เบลฮาแลนด์แล้วก็ซิวาก็ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียวโดยมีกระแสข่าวว่าแฟรงก์เฟิร์ตพร้อมขายหากได้ค่าเสนอระดับ30ล้านปอนด์ประมาณ 1,290 ล้านบาทเพราะพวกเขาต้องการเอาเงินไปซื้อลูกา ยูวิชกองหน้าเลือดเซิร์ฟมาจากเรอัลมาดริด ตอนนี้ยูวิชเล่นให้กับแฟรงก์เฟิร์ตแบบยืมตัวโดยฤดูกาลนี้หัวหอกทีมชาติโปรตุเกสในวัย 25 ปีทำผลงานโดดเด่นมากโดยกระทุ้งไปแล้วถึง 19 ประตูจากการลงเล่นรวมทุกฤดูกาล 22 นัดหากนับเฉพาะในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันก็กดไปแล้ว 18 ลูกเป็นรองเพียงแค่โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ยอดดาวยิงบาเยิร์นมิวนิก 26 ประตูคนเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วหากปีศาจแดงได้ซิวามาประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมหรือร่วมชั้นอย่างบรูโน่ เฟอร์นันด์สในทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดได้ก็คงเป็นอะไรที่น่าดูชมไม่น้อย 3. เปาโล ดิบาล่า ยูเวนตุส แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีข่าวกับดิบาล่าตั้งแต่ปีที่แล้วและพวกเขาก็อาจเอาจริงเอาจังอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ ปัจจุบันดิบาล่าเหลือสัญญากับยูเวนตุสอีกแค่ปีเดียวเท่านั้นแถมฤดูกาลนี้มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนและไม่ค่อยได้โอกาสลงสนามเท่าที่ควรในยุคของกุนซือแอนเดรส ปิโลแต่ถึงกระนั้นคงไม่ใช่เรื่องง่ายๆแน่พันลิเวอร์พูลและท็อตแนมสเปอร์ต่างก็มีข่าวเกี่ยวโยงกับสตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินาในวัย 27 ปีเช่นเดียวกันแม้ดิบาลาไม่ใช่หัวหอกตัวเป้าและไม่ใช่ดาวยิงจอมถล่มประตูแต่ด้วยความสามารถและเทคนิคอันยอดเยี่ยมของเจ้าตัวก็คงจะช่วยยกระดับเกมรุกของปีศาจแดงได้แน่นอน 4. เอดินเชโกจาก AS โรมา เชโกถูกโรมาเสนอขายกับแมนเชสเตอร์ในช่วงตลาดหน้าหนาวในเดือนมกราคมที่ผ่านมาหลังจากมีปัญหากับตัวของกุนซือเปาโล ฟอนซีกาแม้ดีลดังกล่าวไม่เกิดขึ้นในตอนนั้นแต่ปีศาจแดงก็อาจจะหวนกลับมาเล็งอดีตหัวหอกแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงสมัยนี้เพราะถึงแม้เอดินเชโกจะอายุปาเข้าไปถึง34 ปีแล้วเจ้าตัวก็ยังคงมีทีเด็ดแถมคุ้นเคยกับเกมพรีเมียร์ลีกเป็นอย่างดีโดยฤดูกาลนี้เจ้าตัวกระทุ้งไปแล้ว9ประตูจากการลงเล่นให้กับหมาป่าแห่งกรุงโรมรวมทุกรายการ 24 นัด 5. คริสตอฟ โซลิส PAOK แม้เป็นนักเตะที่ค่อนข้าง no name นะฮะแต่เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาก็มีกระแสข่าวว่าโซลิสคือนักเตะที่แมนเชสเตอร์เล็งๆเอาไว้เหมือนกันหลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับ PAOK ในฤดูกาลนี้ทั้งที่อายุเพียงแค่ 19 ปีโดยล่าสุดเจ้าตัวก็กดไปถึง 16 ประตูจากการลงเล่นรวมทุกรายการ 34 นัดนอกจากนี้โซลิสยังมีสถิติการเล่นกับทีมชาติกรีซ 4 นัดทำได้ 1 ประตูถือว่าเป็นนักเตะตัวรุกอเนกประสงค์อีกด้วย เพราะเล่นได้ทั้งเป็นหัวหอกตัวเป้าและตัวริมเส้นตามแบบฉบับนักเตะสมัยใหม่ นี่คือ 5 รายชื่อนะครับที่ แมนเชสเตอร์จะต้องซื้อมาร่วมทีมนะครับหรือว่าแฟนๆชอบใครบ้างหรือเปล่านะครับสำหรับ 5 คนที่กล่าวมานี้นะฮะเชิญร่วมเสนอในการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคย เดลิเมลตีข่าวผีพร้อมฉีกสัญญากุนเด เดลิเมลนะครับรายงานมาว่าแมนเชสเตอร์พร้อมฉีกสัญญา 68 ล้านปอนด์ในการดึงตัวชูดกุนเด้กองหลังทีมเซบีย่ามาร่วมทีมและรับวัย 22 ปีพัฒนาผลงานจนกลายมาเป็นส่วนหนึ่งกองหลังอายุน้อยที่สุดที่ผลงานโดดเด่นที่สุดคนหนึ่งของวงการหลังจากเป็นแกนหลักให้กับเซบีย่ามีส่วนสำคัญพาทีมคว้าแชมป์ยูโรปาลีกเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา ตอนนี้นะฮะกองหลังชาวฝรั่งเศสเคยเป็นที่สนใจของแมนเชสเตอร์ซิตี้ตั้งแต่หน้าร้อนปีที่แล้วแต่ทางเซบีย่ายังคงรั้งนักเตะให้เล่นกับสเปนต่อไปนะครับกับเซบีย่าและทางเรือใบสีฟ้าหันไปคว้าตัวริเบน ดิอาสมาทดแทน ล่าสุดเดนเมลเปิดเผยว่าปีศาจแดงนะครับกลายมาเป็นตัวเต็งแล้วที่จะได้กุนเด้ไปครอบครองหลังจากแมนเชสเตอร์พร้อมจ่ายค่าฉีกสัญญา 68 ล้านปอนด์แม้ทางเซบีย่าไม่อยากขายกองหลังรายนี้ออกไปแต่ด้วยสถานการณ์ของโควิด -19 ส่งผลกระทบต่อการเงินสโมสร ทำให้มีรายงานมาว่าหลังจบฤดูกาลนี้พวกเขาก็พร้อมปล่อยกุนเด้ออกไปโดยเชื่อว่าปีศาจแดงจะยอมทุ่มเงินค่าฉีกสัญญากว่า 68 ล้านปอนด์เพื่อดึงตัวมาขันแนวรับให้กับทีมนะครับโอ้โห 3ทีมดังในอิตาลีจ้องเซ็นฟรีฮวนมาต้าหลังหมดสัญญากับปีศาจแดง สื่อชื่อดังเปิดเผยมี3สโมสรอย่างศึกฟุตบอลอิตาลีพร้อมยื่นข้อเสนอสุดงามเพื่อคว้าตัวมิดฟิลด์มากประสบการณ์ของปีศาจแดงไปร่วมทัพแบบฟรีๆฮวนมาต้านะครับคือหนึ่งในแข้งดังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังจะหมดสัญญากับต้นสังกัดในช่วงซัมเมอร์ปี 2021 ซึ่งถึงแม้จะมีออปชั่นเพิ่มเติมอีก 12 เดือนแต่ถึงขณะนี้ยังไร้วี่แววในสัญญาฉบับใหม่ กระทั่งล่าสุดนะครับสปอร์ตเมลระบุว่า3ทีมชั้นนำในศึกฟุตบอลกัลโชเซเรียอิตาลีไม่ว่าจะเป็นยูเวนตุสโรม่ารวมถึงอินเตอร์มิลานพร้อมยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวฮวนมาต้าไปร่วมทีมแบบฟรีๆหลังจบฤดูกาลนี้ รายงานระบุว่าอันโตนิโอ คอนเต้มีภาษีมากที่สุดในการปิดดีลครั้งนี้เนื่องจากสายสัมพันธ์ที่ดีต่อตัวนักเตะ แถมในทีมงูใหญ่ชุดปัจจุบันก็ยังมีอดีตแข้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หลายคนนะครับร่วมทีมอยู่ด้วย ขณะที่อินเดรส ปิโลเทรนเนอร์ของยูเวนตุสก็ต้องการที่จะได้แข้งฝีเท้าดีไปร่วมทัพแบบฟรีๆเช่นเดียวกันเนื่องจากทีมจากมาลายแห่งตูรินได้รับผลกระทบจากเชื้อโควิด -19 ทำให้ทีมมีงบประมาณไม่มากพอในการเสริมทัพในช่วงปิดซีซั่นที่จะถึงนี้ สำหรับฮวนมาต้านะครับลงสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเพียงแค่ 12 นัดเท่านั้นในการนี้โดยยิงไปเพียงแค่ 2 ประตูนะครับส่วนมากจะรับบทบาทเป็นตัวสำรองนะฮะลงเล่นในบอลถ้วยอย่างเช่นเอฟเอคัพลีกคัพยูโรปาลีกนะครับ นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นรอบเช้านะฮะของวันที่ 25 กุมภาพันธ์นะครับแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับสำหรับข่าวเช้านี้สำหรับข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชิญร่วมสนุกในการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคยนะครับ